อร่อย นมสดยูนิคอร์น สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญอยู่ที่ร้าน 9Feb นะคะร้านนี้อยู่ที่ซอยวัดพระเงินค่ะอำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีค่ะขวัญไม่ได้มาร้านนี้นะคะ นานมากๆเลย มาดูกันสิคะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ ได้ยินข่าวค่ะว่าเขาขยายร้านนะคะเดี๋ยวไปเข้าไปดูกันค่ะ เข้ามาแล้วก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะคะ มีความเขียวชอุ่มสดชื่นร่มรื่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ
ไอ้ขนมจีนน้ำยาปูนี่ยังมีไหม ไม่มี เราไม่ทำเลยใช่ไหม
เมื่อก่อนขนมจีนน้ำยาปูของร้านนี้อร่อยมากค่ะ ชุดละ 100 บาท ถ้าเขาโพสต์ลงใน Facebook เมื่อไหร่ขวัญก็ต้องรีบมาทานเลย
อ๋อแต่นี่ก็ร่มรื่นสบายอ่ะ
เย็นสบายมากเลยค่ะวันนี้ อากาศดีมากๆ แล้วก็ร่มรื่น หายใจได้เต็มปอดสบายมากๆเลยค่ะ ในส่วน outdoor ที่เขาจัดนะคะ ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้แบบเล็กๆนะคะ นั่งเป็นหย่อมๆ หรือว่าจะเลือกนั่งตามซุ้มก็ได้ค่ะบรรยากาศดูดีมากเลยนะคะ ไว้ต้องหาโอกาสมาบ่อยๆแล้วค่ะซ้ายมือค่ะเป็นห้องแอร์ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็คงเปิดให้ได้ใช้บริการกันค่ะ ถ้ามาคนเดียวมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะที่น่านั่งทีเดียวเลย ทางส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จัดโต๊ะที่ใหญ่หน่อยนะคะ ก็ถ้ามากันเป็นครอบครัวเหมาะเลยค่ะน้องๆเอาอาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ มาลองชิมกันดูค่ะ
ชิมก่อนไหม ท้องร้องมากเลย หิว ชิมไอ้นี่ก่อน ข้าวผัดอเมริกัน หลังจากที่ไม่ได้ทานร้านนี้มานาน ยังอร่อยเหมือนเดิมเปล่า รสชาตินุ่มๆ สุภาพสุภาพ โอเคค่ะ ทานได้ ผัดหมี่กระเฉด เมนูใหม่ ชิม เมื่อก่อนไม่มีนะเมนูนี้ ไม่เค็ม อร่อยค่ะ ต่อไปเป็นหมูกระเทียม เอ๊ะ ใช่ไหม เรียกหมูกระเทียม หมูทอดอะ หมูทอด เป็นเมนูที่เราสั่งมาตลอดเพราะว่าอร่อย อร่อยจริงๆ อร่อยเหมือนเดิม หมูทอดที่นี่อร่อยมาก ขอตัวไปทานก่อนนะคะ
อิ่มแล้วค่ะ เดินทางกลับค่ะ ก็ด้านซ้ายมือก็เป็นปลาคาร์ฟนะคะ ฝูงใหญ่เลย ด้านขวาก็เป็นห้องแอร์ค่ะ แต่ตอนนี้ปิดให้บริการอยู่นะคะ
มากันเต็มเลยอ่ะ เหมือนกับมันจะรู้ว่าจะมีอาหารให้กิน ก็เลยแห่กันมาเลย
โอ้ ออกมาแดดแรงแรงค่ะ เหมือนหลุดออกมาอีกโลกหนึ่งเลย ข้างในยังร่มๆอยู่เลยเมื่อกี้ในส่วนของที่จอดรถก็กว้างใหญ่เลยค่ะ จอดได้หลายคันเลย
สรุป ของร้านนายเฟบนะคะ ที่ทานไปเมื่อกี้ก็ หมูทอดนะคะ สั่งเป็นกับเนี่ย 90 บาท หมี่กระเฉด 79 ข้าวผัดอเมริกัน 99 นะคะ น้ำดื่ม 20 บาท ยอดรวมคือ 288 บาท ราคาย่อมเยานะคะ ที่นี่เหมาะกับเป็นอาหารจานเดียวอ่ะ ทานปั๊บๆ แล้วก็กลับนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปทำงานต่อ อ๋อ เดี๋ยวแวะคาเฟ่เล็กๆ อันนึง เมื่อกี้เพิ่งขับผ่านมา เดี๋ยวไป ชิมกัน <laughs> ไปลองดูกันค่ะ ไป
จากร้านนายเฟบนะคะ อยู่ซอยวัดพระเงิน ตรงนี้เป็นซอยกันตนาค่ะ ก็ห่างกันประมาณสัก 10 นาทีค่ะ ก็มาถึงแล้ว ข้างหน้าค่ะ ซ้ายมือติดกับตรอนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ที่เล็งเอาไว้ค่ะ เตรียมเลี้ยวซ้ายค่ะ พอเข้ามาก็เลือกที่จอดได้เลยนะคะ ตรงไปสุดเลยนั่นคือร้านล้างรถค่ะ ขับผ่านหลายครั้งแล้วค่ะ ร้านนี้ไม่มีโอกาสได้แวะเลย แต่ก็สังเกตดูว่าจะมีคนมาถ่ายรูปที่ร้านนี้อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้มีโอกาสลองแวะดูค่ะ ระหว่างรอนะคะ ให้ลูกค้าข้างในออกมาก่อนนะคะ ก็มารีวิวชุดกันดีกว่าค่ะ
ที่แต่งตัววันนี้นะ ตุ้มหูก็เอาจะเริ่มจากตุ้มหูก่อน ตุ้มหูจากแพลทินัมนะคะ ส่วนเสื้อข้างในเนี่ยเป็นของ Jaspal นะคะ มันเป็นสายเดี่ยวเนาะ ก็เลยเอาเสื้อมาคลุมของ Misty Mynx นะคะ ส่วนกางเกงก็เป็นของแพลทินัมเหมือนกัน รองเท้า Jelly Bunny ค่ะ เป็นคนชอบใส่รองเท้าแตะ <laughs> ใส่สบายดีนะคะ แล้วก็ส่วนของกระเป๋าเป็นของ isitmore_bags ค่ะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้วยอีกทีหนึ่ง มันเป็นงานสรรสารอ่ะ รอให้คนในร้านกาแฟเขาออกมาก่อน แล้วเราจะได้ไปสั่ง
เข้ามาก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ร้านคลีน ขาว สะอาดค่ะ แต่งร้านน่ารักมากค่ะ เข้ากับชุดที่ใส่มาวันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆในร้านกันค่ะเหมือนแอร์จะเอาไม่อยู่นะคะ เพราะอากาศวันนี้ก็ร้อนมากจริงๆ แล้วร้านก็เป็นกระจกใสนะคะใครได้มีโอกาสแวะมาร้านนี้นะคะ และเป็นคนที่ชอบแต่งตัวสไตล์คลุมโทนนะคะ ก็จัดชุดสีขาวมาเลยค่ะอันนี้เรียกนมยูนิคอร์น 65 บาท ข้างล่างก็จะเป็นน้ำแดงเหรอ แปลกๆ นมสดยูนิคอร์นค่ะ ต้องลอง ส่วนนี้โกโก้ 50 บาท ก็เข้มข้น เอากลับไปทานที่บ้านดีกว่าค่ะ เพราะว่ามีแขกเข้ามาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ร้านนี้ชื่อร้าน White Matter นะคะ อยู่ในซอยกันตนาใกล้บ้านมาก ในซอยบ้านเลยแหละนะคะ เปิด 8 โมง แล้วก็ปิด 6 โมงเย็น นะอันนี้คือนมสดยูนิคอร์นแปลกดีอ่ะ อร่อยอ่ะ แปลกๆนะคะ ก็ สั่งหวานน้อยจะเป็นนมสดนะคะ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นน้ำแดง ส่วนสีฟ้าคืออะไรก็ไม่รู้แต่รวมๆแล้วก็แปลกดีอร่อย โกโก้เข้มข้นค่ะ 50 บาท กันนี้ 65 บาท ก็ไปก่อนเนาะ ตอนนี้แดดแรงมากเลย เดี๋ยวกลับไปทำงานก่อนค่ะ
ใครที่ชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย